ข่าวดีสำหรับนักลงทุนทองคำ ตลาดทองคำนิวยอร์กปิดบวกอย่างน่าสนใจเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยแรงหนุนจากหลายปัจจัยที่น่าติดตาม และนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจที่เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ทองคำ COMEX ส่งมอบเดือนธันวาคมปรับตัวขึ้น สิบแปดจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ หรือคิดเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ราคา สี่พันเก้าจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์สาเหตุหลักๆ มาจากการอ่อนค่าลงของดอลลาร์สหรัฐ และความกังวลเกี่ยวกับการปิดหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐที่ยังคงดำเนินอยู่ซึ่งทำให้เกิดความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำเพิ่มขึ้น ทองคำนั้นเปรียบเสมือนเกราะป้องกันความเสี่ยงในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอน และมักจะได้รับประโยชน์เมื่ออัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่ำ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่นักลงทุนทั่วโลกต่างจับตามอง แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นค่ะ ตลาดหุ้นที่เน้นหุ้นเทคโนโลยีเป็นหลักกลับเผชิญกับการปรับตัวลงที่รุนแรงที่สุดในรอบ เจ็ด เดือน ซึ่งเป็นผลมาจากความกังวลของนักลงทุนเกี่ยวกับความยั่งยืนของการปรับตัวขึ้นของราคาหุ้นในกลุ่มปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ซึ่งส่งผลให้เกิดการโยกย้ายเงินทุนมายังสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำ ดัชนีดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงทำให้ทองคำซึ่งซื้อขายในรูปดอลลาร์มีราคาถูกลงสำหรับผู้ถือสกุลเงินอื่นๆทั่วโลกนี่เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยหนุนราคาทองคำให้สูงขึ้น และนี่คือส่วนที่น่าสนใจการปิดหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐส่งผลให้รายงานการจ้างงานนอกภาคเกษตรประจำเดือนยังไม่สามารถเผยแพร่ได้ตามกำหนดนักลงทุนจึงหันไปพึ่งพาข้อมูลจากภาคเอกชนซึ่งบ่งชี้ว่ามีการสูญเสียตำแหน่งงานในเดือนตุลาคมซึ่งนำไปสู่การคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐ fed อาจพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกครั้งในปีนี้ จากข้อมูลของเครื่องมือ FedWatch ของ ซี เอ็ม อี Group ตลาดคาดการณ์ว่ามีโอกาสสูงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ fed จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคม ซึ่งจะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำ นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่น่าสนใจจากฝั่งเอเชีย จีนได้เริ่มออกแบบระบบใบอนุญาตใหม่สำหรับกลุ่มแร่หายาก ซึ่งอาจช่วยให้การส่งออกเป็นไปได้ง่ายขึ้นแม้ว่าจะยังไม่มีการยกเลิกข้อจำกัดทั้งหมดตามที่สหรัฐต้องการก็ตาม ธนาคาร Commerce Bank ระบุว่าแม้สถานการณ์ด้านนโยบายการค้าจะเริ่มคลี่คลายลงบ้าง แต่ความขัดแย้งยังไม่ได้รับการแก้ไขโดยสิ้นเชิงทำให้ทองคำยังคงเป็นที่ต้องการในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย แต่มีข่าวเศร้าเล็กน้อยจากอินเดีย ความต้องการทองคำยังคงซบเซา เนื่องจากราคาที่ผันผวนทำให้ผู้ซื้อชะลอการตัดสินใจซื้อและพ่อค้าทองคำต้องเสนอส่วนลดมากขึ้น คำถามชวนคิด คุณคิดว่าปัจจัยใดมีผลกระทบต่อราคาทองคำมากที่สุดในขณะนี้และคุณมองว่าราคาทองคำจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรในอนาคต มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะคะ